เจอตามถนนหนทางเขาก็ลดกระจกลงก็สวัสดีครับลุง
เดี๋ยวนี้เขา
เราไม่อยากอายเขา
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปขายที่หกห้าเอ้ยหกเก้าแล้วเหรอคะหกห้า
หกเก้าไปไม่ค่อยถึงแล้วครับหกห้าไปไปบ้างวันอังคารครับ
อ๋อต้นไปตลาดนัดวันอาทิตย์ไม่เจอ
มันเงียบ
โอ้ยยิ่งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเงียบฉี่เลย
อะไรก็เงียบอะไรกัน
เพราะว่าฝนมันตกด้วย
โอ้ตกไม่ตกก็ทุกคนต่างไม่ค่อยมีตังค์กัน
จะจะจนกันไปไหนนักหนา
ใส่ไหมครับใส่ไหม
ใส่ค่ะพริกไทยเยอะๆมีพริกไทยปะ
เราต้องอยู่ให้ได้